สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลองเซรั่มผิวใสวิตซีจากศรีจันทร์ให้ดูกัน ตัวนี้เป็นตัวที่เขาว่ามีวิตามินซี10 เท่าเลยนะทำจาก ผลไม้ที่ มีสารสกัดเข้มข้นยิ่งกว่าส้มอีก ตัวเนื้อเซรั่มก็จะเป็นเนื้อแอมพูเข้มข้น จะช่วยลด จุดด่างดำแล้วก็ช่วยให้ผิวที่หมองดูกระจ่างใส ดู bright ขึ้นทำให้สีผิวสม่ำเสมอขึ้น ส่วนผสมจาก sea buckthorn เป็นผลไม้ superfood ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม 10 เท่า ตัวนี้ซึม เข้าผิวได้ง่ายไม่แสบผิวค่อนข้างอ่อนโยน ให้กลิ่นที่หอมดีด้วย ที่ชอบมากเลยก็คือสามารถใช้ได้แม้ในช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าว ไม่ทำให้รู้สึก เหนียวฉ่ำเยิ้มแต่อย่างใด และ ที่สังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือรอยแดงรอยดำจากสิวเนี่ย มันจางลงไวมาก ทดลองโดยใช้ หมดซองหนึ่งแล้วค่อย มารีวิวให้ดูนี่แหละ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเซรั่มที่เหมาะกับอากาศร้อนๆของบ้านเราดีมากเลยนะ อยากให้ได้ลองกันดู